สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงให้เราสปอยนะคะ ซึ่งวันนี้ก็มาถึงเล่มสุดท้ายของวังต้องห้ามแล้วนะ เป็นเล่มที่สามนั่นเองนะคะดำเนินมาถึงตอนจบแล้วเนี่ย มีใครตั้งตารอบ้างหรือเปล่านะคะ ถ้าใครตั้งตารอก็ไปฟังกันเลยจ้า คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีการสปอยเนื้อหาของนิยายตั้งแต่ต้นจนจบ จึงมีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของนิยาย ดังนั้นใครไม่ชอบคลิปสปอย หรือไม่อยากฟังสปอยของนิยายที่เราหยิบมาในคลิปวิดีโอ สามารถกดข้ามคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากฟังก่อนอื่น ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลย จิ้งหลินนะคะ ถูกลงโทษให้คัดหนังสือนะ และต้องไปขอโทษองค์ชายรองจนกว่าจะได้รับการยกโทษจากเจ้าตัวนะคะ ถ้าไม่ได้รับการยกโทษเนี่ยก็ต้องมาคัดหนังสือเพิ่มนะคะ จิ้งหลินเนี่ยเป็นเด็กที่ไม่ชอบเรียน ไม่ชอบนั่งอยู่เฉยๆนะคะ จึงทนนั่งคัดไม่ได้นะ พอไปขอโทษองค์ชายรองเนี่ย องค์ชายรองก็ไม่ยอมออกมาพบนะคะ จึงกระโดดลงสระแช่ตัวอยู่ท่ามกลางน้ำเย็นแบบนั้นนะคะ ตะโกนบอกองค์ชายรองว่าถ้าไม่ยอมออกมาเนี่ยเขาก็จะไม่ยอมขึ้นจากน้ำนะ สุดท้ายนะคะ องค์ชายรองจึงต้องยอมออกมาพบด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็เอ่ยปากยอมยกโทษให้นะ หลังจากนั้นนะคะ จิ้งหลินก็เลยมักจะทำตัวติดกับน้องชายของเขานะคะ ไม่ว่าน้องชายของเขาเนี่ยจะไปไหนเขาก็ตามติดไปทุกที่เลยนะคะ เซาเย่หวานะคะ จัดการกับปัญหาบ้านเมืองที่คั่งค้างนะคะ รวมถึงเรื่องลานล่าสัตว์ที่ร้างมาจากราชวงศ์ก่อนด้วยนะคะราชวงศ์เส้านะคะ ตั้งแต่สถาปนามาตั้งแต่สองรุ่นก่อนเนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครสนใจเรื่องการขี่ม้าล่าสัตว์นะ แต่ว่าการล่าสัตว์เนี่ยแต่เดิมก็เป็นกิจกรรมของราชสำนักอยู่แล้วนะคะ เซาเย่หวาก็เลยถือโอกาสนะคะ จัดงานล่าสัตว์ขึ้น แถมยังพาซ่งผิงอันเนี่ยปลอมตัวไปเป็นราชองครักษ์ตามไปด้วยนะคะ ระหว่างงานเนี่ยก็พาซ่งผิงอันเข้าป่าไปเที่ยวด้วยกันสองต่อสองนะนะ ทิ้งเหล่าองค์ชายไว้ให้เจิ้งหลงเจินเป็นคนดูแลนะคะเซาเย่หวาเนี่ยวางแผนให้เจิ้งหลงเจินเลือกสอนหนังสือให้องค์ชายคนใดคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเจิ้งหลงเจินเนี่ยก็เลือกองค์ชายรองนะคะ แต่ด้วยความที่จิ้งหลินเนี่ยติดองค์ชายรองมากอยู่ด้วยตลอดนะคะ ดังนั้นเจิ้งหลงเจินก็เลยต้องสอนหนังสือจิ้งหลินไปด้วยไปโดยปริยายเลยนะนะ เหล่าสนมคนอื่นเห็นว่าเจิ้งหลงเจินซึ่งเป็นคนสนิทของฮ่องเต้ยอมสอนหนังสือให้กับจิ้งหลินโดยไม่บ่นเนี่ยพวกนางก็เลยพาลูกๆของตัวเองมาฝากฝังไว้กับเจิ้งหลงเจินนะคะ สุดท้ายเนี่ยเจิ้งหลงเจินที่งานยุ่งกับเรื่องราชสำนักอยู่แล้ว ก็ต้องมายุ่งมากกว่าเดิมกับเรื่องสอนหนังสืออีกนะคะ ก็ได้แต่สาปแช่งเศร้าเย่หวาไปนะคะ ที่คอยเพิ่มงานมาให้เขาอยู่ตลอดนะนะ ช่วงสุดท้ายของการแข่งล่าสัตว์นะคะในที่สุดก็มาถึงช่วงของการมอบรางวัลในตอนนี้นะคะกลับมีคนลอบทำร้ายเส้าเย่หวานะคะซ่งผิงอันที่ปลอมตัวเป็นองครักษ์ก็เลยรีบเข้าไปปกป้องนะคะแต่เส้าเย่หวาเองก็เคลื่อนไหวว่องไวอะนะเขาจะยอมให้ซ่งผิงอันได้รับบาดเจ็บแทนตัวเองได้ยังไงนะคะสุดท้ายเส้าเย่หวาก็เอาตัวเข้าไปปกป้องซ่งผิงอันอีกทีนึงนะคะก็เลยได้รับบาดเจ็บซ่งผิงอันเนี่ยก็เลยโทษตัวเองนะว่าเขาเนี่ยเป็นต้นเหตุทำให้เส้าเย่หวาเนี่ยต้องบาดเจ็บนะคะเส้าเย่หวาเองก็ได้แต่ปลอบซ่งผิงอันนะคะว่าเขาเนี่ยปลอดภัยแล้วนะเมื่อสืบสาวราวเรื่องถึงผู้ที่วางแผนนะคะก็สืบมาจนเจอกับตระกูลมู่หลงนะคะที่เก็บตัวเงียบอยู่นั่นเองนะเส้าเย่หวาจึงออกคำสั่งให้พาตัวคนตระกูลมู่หลงที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาเพื่อรับโทษนะคะแต่ว่าเจิ้งหลงเจินเนี่ยกลับรู้สึกได้ถึงความผิดปกตินะหลักฐานทุกอย่างนะคะมันดูจงใจมุ่งเป้าไปที่ตระกูลมู่หลงมากเกินไปนะคะเมื่อค้นตระกูลมู่หลงนะคะก็พบว่าตระกูลมู่หลงเนี่ยแอบซุกซ่อนนักโทษนะคะซึ่งเป็นบุตรชายของหนึ่งในสี่ขุนนางใหญ่ที่โดนโทษประหารทั้งตระกูลนะคะแต่ตระกูลมู่หลงเนี่ยกลับซุกซ่อนเขาเอาไว้เนาะแถมยังรับคนไว้ในฐานะที่เป็นลูกเขยด้วยนะเจิ้งหลงเจินที่รู้สึกตังหงิดตังหงิดนะคะได้มาพูดคุยกับซ่งผิงอันทำให้รู้ว่าก่อนที่จะเกิดเหตุลอบสังหารเนี่ยเซาเย่หวาได้เคยถามซ่งผิงอันว่าหากเขาตายไปเนี่ยซ่งผิงอันจะเป็นยังไงตอนนั้นอ่ะซ่งผิงอันที่เชื่อถือเรื่องคำพูดเป็นลางไม่ดีอย่างมากก็ตกใจนะไม่ให้เซาเย่หวาเนี่ยพูดอะไรทำนองนี้อีกนะจากคำถามที่เซาเย่หวาถามซ่งผิงอันเนี่ยก็ทำให้เจิ้งหลงเจินเข้าใจได้ทันทีนะคะว่าเซาเย่หวาเป็นคนวางแผนให้มีคนมาลอบสังหารตัวเองตั้งแต่แรกแล้วนะคะเพื่อใส่ร้ายตระกูลมู่หลงที่เป็นดั่งหนามแทงใจของเซาเย่หวาใครจะรู้ว่าตระกูลมู่หลงที่เก็บตัวเงียบมาตลอดที่จริงเบื้องหลังมีอำนาจอยู่มากแค่ไหนนะคะดูจากที่เริ่มมีขุนนางมากมายเนี่ยออกมาคัดค้านนะแม้แต่ผู้นำแคว้นที่ยอมสวามิภักดิ์ต่อเซาเย่หวายังส่งจดหมายมาขอร้องให้ปล่อยตระกูลมู่หลงไปเลยอะคิดดูดีว่าตระกูลมู่หลงเขามีอำนาจมากแค่ไหนถึงควบคุมคนพวกนี้ได้นะคะเจิ้งหลงเจินเนี่ยจึงไปพบเซาเย่หวาแล้วก็ขอลาออกจากราชการถึงแม้เจิ้งหลงเจินจะรู้ความคิดของเซาเย่หวาว่าอยากจะป้องกันตระกูลมู่หลงไว้แต่ว่าเจิ้งหลงเจินก็ไม่สามารถที่จะใส่ร้ายตระกูลมู่หลงที่เคยมีความดีความชอบต่อแคว้นได้นะนะจึงลาออกนะคะเซาเย่หวาเองก็ไม่ได้รั้งเขาเอาไว้เช่นกันนะนะไทฮองไทเฮานะคะเมื่อรู้ถึงแผนการของเซาเย่หวาเนี่ยจึงต้องหาทางช่วยตระกูลมู่หลงนะไม่ใช่เพราะว่าตระกูลมู่หลงเป็นขุมอำนาจของนางนะคะที่จริงแล้ว ก่อนที่ไทฮองไทเฮาจะแต่งงานกับปู่ของเซาเย่หวาเนี่ยนางได้มั่นหมายกับผู้นำของตระกูลมู่หลงอยู่ก่อนแล้วนะคะแต่ว่าผู้นำตระกูลมู่หลงเนี่ยกลับมีหญิงคนรักอยู่แล้วนะคะแล้วเขาก็ไม่สนใจคำสั่งของตระกูลนะไม่สนว่าจะต้องฉีกหน้านางนะคะแต่งผู้หญิงคนนั้นเข้าตระกูลหลังจากนั้นเนี่ยไทฮองไทเฮาถึงได้พบกับปู่ของเซาเย่หวาที่จริงแล้วนะคะไทฮองไทเฮาเนี่ยไม่ได้โกรธแค้นผู้นำของตระกูลมู่หลงเลยนะคะเพราะว่าหากนางได้แต่งกับเขาเนี่ยนางก็คงไม่ได้มาพบกับชายอีกคนนึงที่เขารักนางแล้วนางก็รักเขาแบบนี้นะแต่ผู้นำตระกูลมู่หลงนะคะคิดเสมอว่าเขาติดค้างน้ำใจนางนะดังนั้นตอนที่ไทฮองไทเฮาเขียนจดหมายขอให้ตระกูลมู่หลงนำทัพออกรบเนี่ยในตอนนั้นเขาจึงตอบรับคำขอของไทฮองไทเฮานะคะมาตอนเนี้ยตระกูลมู่หลงพบเจอกับเหตุการณ์ที่ถูกใส่ร้ายเพราะว่าหลานชายของนางเนี่ยนางก็เลยต้องหาทางช่วยนะคะไทฮองไทเฮานะคะเรียกหยางเจาหลงมาสอบถามว่านางเนี่ยมีพี่น้องหรือเปล่าแล้วก็เล่าเรื่องราชองครักษ์ที่เซาเย่หวาเคยเรียกไปปฏิบัติเมื่อหลายปีก่อนให้ฟังว่าราชองครักษ์คนนั้นน่ะถูกไทเฮาสั่งฆ่านะคะดังนั้นคิดว่าคงจะเป็นคนที่ติดอยู่ในใจของเซาเย่หวามาตลอดนะและองครักษ์ผู้นั้นกับหยางเจาหลงเองก็มีหน้าตาที่คล้ายกันหลายส่วนนะคะไทฮองไทเฮาจึงวางแผนจะให้พี่น้องของหยางเจาหลงเนี่ยเข้าวังซึ่งบังเอิญว่าหยางเจาหลงเนี่ยมีน้องชายอยู่หนึ่งคนนะคะในเมื่อตัวนางนะคะไม่เป็นที่โปรดปรานของเซาเย่หวาแล้วนางก็เลยคิดจะให้น้องชายของตัวเองมาดึงดูดความสนใจของเซาเย่หวาแทนนะแผนการของไทฮองไทเฮาไม่ได้จบแค่นี้นะคะนางยังให้ฉินกงกงเนี่ยไปพาตัวซ่งผิงอันมากักขังไว้ซ่งผิงอันที่เห็นว่าเป็นฉินกงกงที่เซาเย่หวาไว้ใจเนี่ยก็ไม่สงสัยแล้วก็เลยตามมานะคะฉินกงกงที่ได้ชื่อว่าเป็นคนสนิทของเซาเย่หวาเนี่ยตอนแรกนะคะเซาเย่หวาคิดว่าฉินกงกงเป็นคนของไทเฮาเพราะว่าไทเฮาเนี่ยเป็นคนส่งเขามาอยู่ข้างกายใช่ไหมกาลเวลาเนี่ยได้พิสูจน์ให้เซาเย่หวาเห็นว่าฉินกงกงเนี่ยซื่อสัตย์กับเขานะคะไม่ได้เอาเรื่องของซ่งผิงอันที่เขาจับได้ตอนนั้นไปบอกฮองเฮาจริงๆเซาเย่หวาก็เลยไว้ใจฉินกงกงเรื่อยมานะแต่ความจริงแล้วปรากฏว่าฉินกงกงนะคะเป็นคนของไทฮองไทเฮาและที่สำคัญนะคะฉินกงกงเป็นคนของตระกูลมู่หลงไทฮองไทเฮานะคะพาตัวซ่งผิงอันมาเพื่อแลกเปลี่ยนซ่งผิงอันกับตระกูลมู่หลงนะคะนางเนี่ยอยากจะลองพนันดูว่าเซาเย่หวาเนี่ยจะยอมปล่อยตระกูลมู่หลงที่ตัวเองวางแผนจับตัวมากับคนเพียงคนเดียวหรือเปล่านะคะเซาเย่หวาพอรู้ว่าซ่งผิงอันหายตัวไปเนี่ยก็ร้อนใจนะบังเอิญได้พบกับน้องชายของหยางเจ้าหลงนะคะจึงนำตัวมาสอบถามจึงรู้ว่าเป็นแผนของไทฮองไทเฮานะคะแต่สิ่งเนี้ยก็ทำให้เขารู้กระจ่างชัดอีกอย่างหนึ่งว่าหลังจากที่ซ่งผิงอันหายไปเนี่ยฉินกงกงก็หายตัวไปด้วยนะทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วฉินกงกงนะคะเป็นคนของไทฮองไทเฮา ดังนั้นไทฮองไทเฮาจึงรู้เรื่องของซ่งผิงอันมาตั้งแต่ต้นแล้วนะคะแม้แต่องครักษ์คนนั้นที่ถูกไทเฮาสังหารไปในตอนนั้นน่ะเซาเย่หวาเรียกมาในตำหนักเพราะคิดว่าหน้าเหมือนซ่งผิงอันนะคะซึ่งองครักษ์คนนั้นก็คือคนที่ไทฮองไทเฮาส่งมาทดสอบเซาเย่หวานั่นเองนะเซาเย่หวาก็เลยไปพบเจิ้งหลงเจินนะคะเพื่อปรึกษาเรื่องที่ซ่งผิงอันถูกไทฮองไทเฮาจับตัวไปนะเซาเย่หวานะคะตัดสินใจไปพบไทฮองไทเฮานางรับปากนะคะว่าจะไม่ทำอะไรซ่งผิงอันแต่ไม่ได้รับปากนะว่าจะปล่อยตัวแต่เซาเย่หวาเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกนะคะอย่างน้อยเรื่องที่ไทฮองไทเฮารับปากเนี่ยนางก็จะทำตามนั้นจริงๆนะนางรับปากว่านางจะไม่ทำอะไรซ่งผิงอันก็แปลว่านางจะไม่ทำนะคะเซาเย่หวาก็จำต้องปล่อยคนตระกูลมู่หลงไปโดยที่ลดฐานะให้คนตระกูลมู่หลงเนี่ยเป็นคนธรรมดาแล้วก็ห้ามเข้ามาเหยียบเมืองหลวงอีกเลยตลอดชีวิตนะคะเวลาเนี่ยผ่านไปประมาณปีกว่านะคะไทฮองไทเฮาก็ยังไม่ปล่อยตัวผิงอันออกมานะอย่างเจ้าหลงที่เฝ้าคอยให้น้องชายเนี่ยได้ปฏิบัติฮ่องเต้ก็ไร้ข่าวคราวเช่นกันนะคะนอกจากเหตุการณ์ที่เซาเย่หวาเข้ามาสอบถามความเป็นมาของเขาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรอีกเลยนะคะอย่างเจ้าหลงเนี่ยจึงให้คนไปสืบเรื่องราวของราชองครักษ์ที่เคยปฏิบัติเซาเย่หวาในตอนนั้นเพิ่มเติมนะคะปรากฏว่าแท้จริงแล้วนะคะองครักษ์คนนั้นน่ะไม่เคยปฏิบัติเซาเย่หวาเลยนะคะเพียงถูกเรียกให้เข้าไปในตำหนักในตอนนั้นเนี่ยเซาเย่หวาเอาแต่คิดถึงซ่งผิงอันตลอดเลยนะคะเลยคิดว่าตัวเองเนี่ยชอบผู้ชายเมื่อเจอคนที่หน้าคล้ายจึงเรียกตัวมาให้มาปฏิบัติตัวเองถึงแม้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะถูกสั่งให้ถอดเสื้อผ้าออกจนหมดแล้วก็ตามเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้เซาเย่หวาเกิดความต้องการขึ้นมาเลยนะเซาเย่หวาเนี่ยจึงนอนหลับไปทั้งๆอย่างนั้นโดยที่ลืมสั่งให้องครักษ์ผู้นั้นออกไปนะคะจนถึงเช้าถึงได้เห็นว่าองครักษ์คนนั้นน่ะก็ยังอยู่ในห้องไม่ได้ออกไปนะคะก็เลยสั่งให้เขาเนี่ยออกไปในตอนเช้าตอนนั้นเองนะนะก็เลยทำให้เกิดความเข้าใจผิดตามมานะนะว่าองครักษ์คนนั้นน่ะปฏิบัติเซาเย่หวาในคืนนั้นนะคะทำให้ไทเฮาเนี่ยสั่งฆ่าองครักษ์คนนั้นนะอย่างเจ้าหลงนะคะเมื่อได้รู้ว่าความจริงแล้วเซาเย่หวาไม่ได้ทำอะไรองครักษ์คนนั้นเลยก็รีบไปหาไทฮองไทเฮานะคะเพราะจะให้น้องชายอยู่ในวังต่อไปมันก็ไร้ประโยชน์นะนะบังเอิญพบว่าไทฮองไทเฮากำลังลงโทษขันทีผู้หนึ่งให้คุกเข่าอยู่นะนะตอนแรกนางก็รู้สึกว่าขันทีคนนี้มีอะไรแปลกๆนะคะเมื่อนางเล่าเรื่องที่นางรู้มาจนจบนะคะก็แอบอ้อมไปอีกทางหนึ่งเพื่อจะฟังบทสนทนาระหว่างทั้งสองคนนะจึงได้รู้ว่าที่นางรู้สึกว่าขันทีคนนี้มีอะไรแปลกๆก็เพราะว่านางเห็นรอยเขียวของหนวดเคราที่คางของเขานะคะขันทีที่โดนตอนแล้วเนี่ยปกติจะไม่มีหนวดเคราอีกแล้วนะเมื่อได้ฟังไปอีกนะคะจึงได้รู้ความจริงทั้งหมดนะเหตุผลที่ในตอนนั้นเซาเย่หวาโปรดปรานนางเพราะว่านางเนี่ยเป็นตัวแทนของคนผู้นี้นะคะไหนจะลูกของนางนะเซาเย่หวาถึงกับให้ลูกของนางเรียกคนผู้นี้ว่าบิดา ความไม่ยินยอมเนี่ยถาโถมเข้ามาในจิตใจของหยางเจาหลงนะคะหยางเจาหลงจึงไปพบกับไทเฮาที่กำลังถูกกักบริเวณอยู่แล้วก็เล่าถึงตัวตนของซ่งผิงอันให้กับไทเฮาฟังนะคะไทเฮาได้ฟังเนี่ยก็ไม่รอช้านะคะโอกาสที่นางจะได้แก้แค้นลูกชายของนางเนี่ยมาถึงแล้วจึงรีบไปที่ตำหนักของไทฮองไทเฮานะคะแล้วก็ขอตัวซ่งผิงอันมาจากนางนะแต่ใครจะรู้ว่าไทเฮามาถึงได้แป๊บเดียวเนี่ยเศร้าเย่หวาก็ตามมาแล้วนะคะราวกับกำลังเฝ้ารอโอกาสนี้อยู่นะคะไทฮองไทเฮาจึงได้แต่เรียกตัวซ่งผิงอันออกมานะเศร้าเย่หวากำลังดีใจที่ได้พบเขาอีกครั้งนะคะในตอนนั้นเองที่หยางเจาหลงกลับพุ่งตัวเข้ามานะคะแล้วก็เอามีดแทงไปที่ซ่งผิงอันนะเศร้าเย่หวานะคะแค้นใจอยากจะสั่งประหารนางซะแต่ซ่งผิงอันเนี่ยกลับไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้นเขารู้สึกผิดต่อตัวของหยางเจาหลงอยู่หลายส่วนเลยนะคะและที่สำคัญเนี่ยหยางเจาหลงคือแม่แท้ๆของจิ้งหลินนะคะเขาไม่อยากให้ตัวเองเนี่ยเป็นต้นเหตุทำให้แม่แท้ๆของจิ้งหลินตายนะคะซ่งผิงอันก็กลัวเหลือเกินนะคะว่าจิ้งหลินเนี่ยจะเกลียดเขานะคะเศร้าเย่หวาจึงทำได้แค่ส่งตัวนางไปอยู่ตำหนักเย็นเนาะซ่งผิงอันนะคะแม้ว่าจะถูกแทงเนี่ยแต่ก็รอดมาได้นะที่จริงแล้วนะคะเรื่องราวต่างๆเนี่ยไทฮองไทเฮาเป็นคนวางแผนเอาไว้นะนางจงใจทำให้หยางเจาหลงรู้ถึงตัวตนของซ่งผิงอันนะคะเพื่อบีบให้หยางเจาหลงเนี่ยฆ่าซ่งผิงอันนะคะนางอยากจะเดิมพันดูนะจริงๆแล้วเนี่ยตัวตนของซ่งผิงอันน่ะไม่ควรมีอยู่นะคะคือเป็นตัวตนที่ถึงขนาดทำให้เศร้าเย่หวาเปลี่ยนความคิดได้อะมีผลต่อการตัดสินใจของเศร้าเย่หวาที่เป็นถึงฮ่องเต้ได้เนี่ยทีแรกนางอยากจะฆ่าซ่งผิงอันไปซะนะคะแต่ตัวตนของซ่งผิงอันในใจของเศร้าเย่หวาเนี่ยก็มีมากเกินไปนะคะนางไม่รู้ว่าการที่จะฆ่าซ่งผิงอันเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกหรือผิดนางจึงได้แต่ฝากไว้กับลิขิตฟ้านะคะให้หยางเจาหลงเป็นคนลงมือหากว่าซ่งผิงอันรอดมาได้เนี่ยมันก็คือชะตาของเศร้าเย่หวาแล้วก็ซ่งผิงอันเองดังนั้นเมื่อซ่งผิงอันรอดมาได้นางก็เพียงแค่โล่งใจเท่านั้นนะคะสุดท้ายเนี่ยก็เลยจบชีวิตลงด้วยการดื่มยาพิษฆ่าตัวตายจากไปอย่างสงบนะคะเมื่อเศร้าเย่หวารู้ถึงการตายของไทฮองไทเฮาเนี่ยในใจเขากลับรู้สึกอ้างว้างโดดเดี่ยวมากนะคะเป็นเรื่องจริงที่เขาต่อสู้แย่งชิงอำนาจกับคนที่ได้ชื่อว่าเป็นย่าของตัวเองมาโดยตลอดนะนะแต่เขานะคะไม่เคยคิดเลยว่าจะให้นางตายเขาคิดเอาไว้แล้วด้วยซ้ำนะคะว่าจะสร้างตำหนักให้นางได้ใช้ชีวิตอยู่อย่างสงบในบั้นปลายของชีวิตนะนะก่อนหน้านี้นะคะก่อนที่ไทฮองไทเฮาจะฆ่าตัวตายเนี่ยเคยให้ซ่งผิงอันรับปากนางไว้นะคะโดยเฉพาะเรื่องที่จะไม่ยอมรับการแต่งตั้งตำแหน่งฮองเฮา ไทฮองไทเฮามองออกนะคะว่าเซาเย่หวาเนี่ยรักซ่งผิงอันมากถึงขนาดที่ไม่สนใจกฎเกณฑ์ใดๆถึงขั้นที่สามารถที่จะแต่งตั้งซ่งผิงอันให้เป็นฮองเฮาได้อะนางจึงขอร้องซ่งผิงอันนะคะซึ่งซ่งผิงอันก็รับปากนะคะดังนั้นเมื่อเซาเย่หวาเกริ่นความคิดนี้ออกมาเนี่ยซ่งผิงอันจึงไปปรึกษาวิธีรับมือกับเจิ้งหลงเจินนะคะเมื่อเซาเย่หวาออกปากว่าจะเปลี่ยนแปลงกฎหมายบ้านเมืองบางอย่างที่มีมาแต่เดิมเนี่ยเจิ้งหลงเจินก็คิดได้ทันทีเลยนะว่าเซาเย่หวาเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงกฎอะไรนะคะก็เลยผนึกกำลังกับเหล่าขุนนางคัดค้านเต็มที่เลยนะคะเซาเย่หวาจึงทำไม่สำเร็จนะซ่งผิงอันเมื่อรู้ว่าเซาเย่หวานะคะโกรธเคืองเจิ้งหลงเจินเนี่ยจึงบอกที่มาที่ไปตามตรงว่าเขาไม่ต้องการเป็นฮองเฮานะเพียงอยากจะเป็นทหารเล็กๆแล้วก็อยู่ข้างกายเซาเย่หวาตลอดไปเท่านั้นนะคะเซาเย่หวาก็ได้แต่ใจอ่อนนะคะทำตามที่ซ่งผิงอันต้องการแต่ก็ยังไปคิดบัญชีกับเจิ้งหลงเจินนะนะหางานหาเรื่องมาให้เจิ้งหลงเจินทำในราชสำนักจนไม่มีเวลาว่างไปไหนเลยนะคะเจิ้งหลงเจินก็เลยหาเรื่องเอาคืนด้วยการเสนอให้เซาเย่หวาเนี่ยแต่งตั้งฮองเฮาต่อหน้าที่ประชุมเซาเย่หวาไม่คิดว่าจะแต่งตั้งผู้อื่นนอกจากซ่งผิงอันเป็นฮองเฮาอยู่แล้วแต่เจ้าตัวซ่งผิงอันเองก็ไม่อยากเป็นอะแล้วเซาเย่หวาก็จะแต่งตั้งคนอื่นมาเป็นแทนได้ยังไงนะคะหาเรื่องต่างฝ่ายต่างทำให้ลำบากใจกันไปไปมาๆเนี่ยสุดท้ายเรื่องแต่งตั้งฮองเฮาก็ยกเลิกไปนะคะมีครั้งหนึ่งที่ซ่งผิงอันแต่งตัวออกจากบ้านนะคะเจอเซาเย่หวาที่มาหาตัวเองพอดีนะคะซ่งผิงอันจึงต้องพาเขาไปงานแต่งของเพื่อนทหารรักษาการด้วยกันนะในงานแต่งนั้นนะคะเป็นงานแต่งของชาวบ้านธรรมดานะนะเมื่อเซาเย่หวาไปนะคะแม้จะไม่ได้เปิดเผยฐานะว่าเป็นใครแต่ด้วยหน้าตาแล้วก็ความสูงส่งสง่างามที่มีติดตัวมาตั้งแต่ต้นเนี่ยก็ทำให้โดดเด่นกว่าใครในงานนะคะเหล่าหญิงสาวภายในงานเนี่ยต่างต้องการเข้ามาทำความรู้จักเขานะคะแม่สื่อทั้งหลายก็เข้ามาทาบทามขอวันเดือนปีเกิดชะตาแปดอักษรอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่เซาเย่หวานะคะก็ตอบเหล่าแม่สื่อไปว่าเขาเนี่ยอยู่บ้านอ่านหนังสือที่บ้านเนี่ยยังมีบุตรสี่ธิดาห้านะคะเหล่าแม่สื่อเนี่ยจึงเลิกสนใจในตัวเขาไปนะนะแต่ก็มีหญิงสาวอยู่คนหนึ่งนะคะรวบรวมความกล้านะคะเข้ามาคุยกับเซาเย่หวาแล้วก็ยังมอบถุงหอมให้กับเขาอีกด้วยนะคะภาพที่ทั้งคู่กำลังพูดคุยกันแล้วก็เซาเย่หวาเนี่ยรับถุงหอมมาจากหญิงสาวนั้นนะคะอยู่ในสายตาของซ่งผิงอันเป็นครั้งแรกที่ซ่งผิงอันรู้สึกแปลกๆเมื่อเซาเย่หวาถามเขาว่าเขาเป็นอะไรเนี่ยซ่งผิงอันจึงตอบไปว่าเขารู้สึกอึดอัดใจที่เห็นเซาเย่หวาอยู่กับหญิงสาวคนอื่นและรับของมาจากนาง ซ่งผิงอันที่แม้จะได้ยินข่าวว่าเซ่าเย่หวาจะแต่งตั้งฮองเฮาโปรดปรานสนมคนนั้นคนนี้มีลูกกับคนนั้นคนนี้ก็ยังเฉยกินข้าวอิ่มนอนหลับเนี่ยกลับหึงเซ่าเย่หวากับสาวชาวบ้านนางหนึ่งนะคะซ่งผิงอันบอกว่าการแต่งตั้งฮองเฮาหรือการมีลูกหลานสืบสกุลเนี่ยเป็นหน้าที่ของฮ่องเต้ปกติตัวเขาเนี่ยก็ไม่ได้เห็นเซ่าเย่หวาอยู่กับสนมเหล่านั้นกับตานะคะแต่เมื่อได้มาเห็นกับตาเนี่ยก็ทำให้เขารู้สึกอยู่บ้างแน่นอนว่าเซ่าเย่หวาเนี่ยก็รู้สึกดีใจจนตัวลอยเลยนะว่าในที่สุดซ่งผิงอันคนซื่อคนนี้ก็รู้สึกหึงเขาสักทีนะคะในคืนนั้นเองเซ่าเย่หวาก็เลยจัดหนักจัดเต็มกินซ่งผิงอันแบบไม่เหลือเลยนะคะไม่นานหลังจากนั้นนะคะหยางเจาหลงก็ฆ่าตัวตายในตำหนักเย็นนะคะจิ้งหลินเนี่ยร้องไห้ในอ้อมกอดของซ่งผิงอันนะคะแม้ว่าจิ้งหลินจะไม่ค่อยสนิทกับแม่แท้ๆของเขานักนะแต่ก็ยังได้ชื่อว่าเป็นแม่นะเนาะจึงเศร้าเสียใจมากนะคะซ่งผิงอันที่รู้ถึงสาเหตุต่างๆเนี่ยได้แต่บอกขอโทษจิ้งหลินนะในตอนนั้นนะคะจิ้งหลินยังไม่เข้าใจว่าคำขอโทษของซ่งผิงอันเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรทำไมซ่งผิงอันถึงขอโทษแต่เมื่อโตขึ้นแล้วเนี่ยเข้าใจเรื่องราวในอดีตแล้วเนี่ยก็เข้าใจว่าทำไมซ่งผิงอันถึงต้องขอโทษเขาในวันนั้นน่ะนะจิ้งหลินก็ไม่เคยโกรธแค้นซ่งผิงอันเลยนะคะเป็นแม่ของเขาที่เลือกเส้นทางเดินนี้เองนะทิ้งเขาเอาไว้มีเพียงแค่ซ่งผิงอันผู้ที่เป็นบิดาของเขาที่คอยเลี้ยงดูเขาด้วยความรักความอบอุ่นเท่านั้นนะคะการตายของหยางเจาหลงเนี่ยทำให้ซ่งผิงอันซึมเศร้าอยู่นานเลยนะเซ่าเย่หวาได้แต่ปลอบแล้วก็กล่าวเตือนว่าเวลาของเรานั้นน่ะมันสั้นนะซ่งผิงอันจึงคิดได้นะคะว่าเขาจะมามัวเศร้าเสียใจไม่ได้เพราะว่าเขาเนี่ยต้องทนุถนอมเวลาที่เขาได้อยู่กับเซ่าเย่หวาไว้ต่างหากถึงจะถูกนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับวังต้องห้ามทั้งสามเล่มจบเลยนะสำหรับเรื่องหน้าให้เราช่วยเล่าจะหยิบเรื่องอะไรมาสปอยนั้นก็อย่าลืมติดตามนะคะส่วนเรื่องวังต้องห้ามนี้นะคะก็ขอแอบกระซิบว่า เอ็น ซี แซบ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 มากมากมาก มากจริงๆเลยนะคะเราข้าม เอ็น ซี ไปเยอะมากดังนั้นใครที่อยากริมรส เอ็น ซี แซบๆของเรื่องนี้นะคะก็ไปติดตามกันได้ในเล่มเลยนะสำหรับวันนี้ให้เราช่วยเล่าในช่วงให้เราสปอยก็ขอลาไปก่อนนะคะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า